จังหวัดสระบุรีบูรณาการ เจ็ด หน่วยงานภาคีจัดทำ โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งวัดปฏิบัติธรรมในแปลงผัก เพื่อแก้ไขและช่วยเหลือประชาชนที่มีผลกระทบต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า วันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานจุด Kick Off โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งวัดปฏิบัติธรรมในแปลงผักจังหวัดสระบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ทั้ง เจ็ด หน่วยงานภาคีนายวีรวิทย์โพเขียวนายอำเภอหนองแซงพัฒนาการอำเภอ สิบสาม อำเภอหัวหน้าส่วนราชการอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านสตรีองค์กรเครือข่ายและประชาชนจิตอาสาร่วมปลูกต้นยางนาและปลูกผักสวนครัวบริเวณแปลงผักณวัดหนองพลับหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองควายโซ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ในการนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการ เปิดป้ายจุดเรียนรู้ การขับเคลื่อนหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่ โคกหนองนาโมเดล อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี และได้รับเมตตาจากท่านพระครูสุวรรณธรรมวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดหนองพลับทำพิธี เจิมป้ายจุดเรียนรู้ โดยมีนายวรงค์แสงเมืองพัฒนาการจังหวัดสระบุรีกล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่ม ฝ่ายพัฒนาการอำเภอ สิบสาม อำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนำทีมจัดดำเนินงานโครงการซึ่งจังหวัดสระบุรีได้มีเป้าหมายการดำเนินงานประกอบด้วยวัดจำนวน สิบสาม อำเภอ อำเภอละหนึ่งแห่งซึ่งเป็นวัดที่มีความพร้อมและมีศักยภาพโดยการประสานของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระบุรี สำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม สอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สาม เพื่อสนับสนุนให้วัดเป็นจุดเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จังหวัดสระบุรีได้บูรณาการความร่วมมือกับ เจ็ด หน่วยงานภาคีประกอบด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดที่ทำการปกครองจังหวัดสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด เจ็ด หน่วยงานภาคีร่วมกิจกรรม โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งวัดปฏิบัติธรรมในแปลงผักจังหวัดสระบุรี ในวันนี้จึงได้กำหนดจุดคิกออฟจังหวัดสระบุรีณวัดหนองพลับหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองควายโซ อำเภอหนองแซง เป็นพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า พื้นที่จำนวน สามสิบห้า ไร่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวว่าสำหรับการดำเนินโครงการในวันนี้เพื่อให้พัฒนาการอำเภอทุกอำเภอได้ศึกษารูปแบบเรียนรู้เพื่อจะนำขยายผลไปสู่การปฏิบัติในระดับอำเภออย่างเป็นรูปธรรมโดยขอฝากเน้นย้ำให้ผู้เกี่ยวข้อง
ในการปลูกผักครั้งนี้นะครับท่านจะเห็นว่าเราจะไม่ปลูกผักที่แปลงแล้วมีชนิดเดียวกัน เราจะแบ่งปลูกแบบแมลงก็จะไม่ค่อยกินพืชผักสวนครัวที่เราปลูก แล้วก็มี พืชผักสวนครัวบางชนิดก็เป็นเกราะป้องกันก็คือมีกริ่ง
ได้บูรณาการคนงานกิจกรรมและงบประมาณให้การขับเคลื่อน
ฟางไว้ให้เรียบร้อยแล้วขอเชิญปลูกได้เลย
โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งวัดปฏิบัติธรรมในแปลงผักจังหวัดสระบุรี
ระยะห่างก็ประมาณสักเท่
ให้เป็นรูปธรรมภายในระยะเวลาห้าเดือนระหว่างเดือนพฤษภาคมกันยายน
นะหยิบเอาได้เลยนะครับแล้วก็มีเสียม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และให้มีการขยายผลแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ถุงดำนะครับถ้าเกิดว่า นะครับ พอเรา ดึงข้างล่างออกถุงก็จะไม่ฉีกขาดจะเอาถุงไปใช้ต่อได้อีก
ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลอย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งแห่งโดยให้คำนึงถึงความพร้อมของแต่ละวัด
นะครับไม่ต้องเอาดินออกครับ เดี๋ยวรากเขาจะชำรุดนะครับ ดึงทั้ง
มีวัตถุประสงค์สามประการดังนี้
ปูนซีนะครับ ขอความกรุณานิดนึงนะครับเอาฟางเข้ามาหุ้มตรงปูนอย่าชิด
หนึ่งเพื่อใช้พื้นที่ของวัดปลูกผักสวนครัว เป็นแหล่งอาหารให้คนในชุมชนและผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เพราะว่าเราปลูกตรงกลางแจ้งเนี่ยการคายน้ำของดินเนี่ยจะเยอะ นะครับ
สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สอง เพื่อให้ผู้นำชุมชนในพื้นที่ประกอบด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านตำบล
เชิญเลยครับใครที่มาร่วมงานแล้วยังไม่ได้ปลูกพืชผักสวน
ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอาสาพัฒนาชุมชนและสมาชิกในชุมชนได้ใช้ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากภารกิจได้ร่วมกันเรียนรู้ลงมือปฏิบัติการสร้างความมั่นคงทางอาหารลดรายจ่ายในครัวเรือนแบ่งปันและช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนในชุมชน
นะครับพืชผักสวนครัวได้หมดเลยครับเอามาได้เลยนะครับปลูกสลับ นะครับ
และใช้เวลาในการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้สามารถรองรับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์และดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข
มีชนิดเดียวกัน เราจะแบ่งที่เราปลูก แล้วก็มี
สาม ส่งเสริมให้ครัวเรือนรอบบริเวณวัดได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน
พืชผักสวนครัวบางชนิดก็แบบหยิบเอาได้เลยนะครับแล้วก็มีเสียม
โดยการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ความรู้ในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เชิญเลยครับใครที่มาร่วมงานแล้วยังไม่ได้ปลูกพืชผักสวนครัว
สองพันสิบเก้าโควิดสิบเก้า
นะครับหยิบเอาได้เลยนะครับ แล้วก็มีเสียม นะครับถุงดำนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ พอเรา